ได้ดินี่พี่เราเราทำให้ได้อยู่แล้ว
โอเคนะคะพี่พีดีเลิศ ทุกคนห้ามขำนะเดี๋ยวหนูหลุด ไม่ขำอยู่แล้วเขามาสวยงามให้ค่ะ ก็ จากใจผู้สาวทั้งสามคนนี้นะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ ดีใจที่มาพบเธออยู่ใต้แผ่นฟ้า รอยยิ้มที่ส่งมอบมามันคือกำลังใจ ความเหนื่อยล้า ที่มีของน้องจางหายไปแค่มีเจ้าอยู่ข้างข้างใจ ยังก็บ่ยัน สบตากันแค่ครั้งเดียวใจก็รู้ ว่าเป็นเจ้า คน ที่ ใจเฝ้ารอมันนานแสนนานอบอุ่นมันกันคือจังมือแรกที่พบกันเจ้าบ่เคยสิแปรผันไปอาจสิเป็นน้ำบุญเก่าที่เฮาร่วมสร้างกันมา ขอบคุณนะ ที่ เธอ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตกันขอบคุณจากใจผู้สาวคนนี้ ให้สัญญาว่าสิฮักแต่เจ้า หมดหัวใจของน้องยอมพลีเพื่อเธอคนดี จากนี้ไปจนนิรันดร์ ขอบคุณนะ ที่ เธอ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตกันขอบคุณจากใจผู้สาวคนนี้ ให้สัญญาว่าสิฮักแต่เจ้า หมดหัวใจของน้องยอมพลีเพื่อเธอคนดี จากนี้ไปจนนิรันดร์ จากนี้ไปจนนิรันดร์ ขอบคุณจากหัวใจของสามสาวตรงนี้นะคะ ฝาก บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ต่อไปแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรา บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท รุ่นที่สองตลอดไปด้วยค่ะ ดิฉันอยากบอกว่า
เอาดีๆคุณสาวคะ
ดิฉันอยากบอกว่าดิฉันตื่นเต้นมากกับเพลงนี้สุดๆ
อ๋อโอเคค่ะ
เพราะว่า มาแบบปุ๊บปั๊บรับโชคใช่ไหมอย่าเพิ่งเซลอย่าเพิ่งเซล
ไม่ค่ะตื่นเต้นคือตื่นเต้นกว่า
แต่ว่าที่ต้องขอบคุณคือขอบคุณหางเครื่องทั้งสองคนจริงๆนะคะ
มีมีค่าตัวไหมคะ คือไม่กล้าเล่นด้วยกลัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แบ่งให้จากเงินเดือนคนละยี่สิบบาทปะ
โอ้โห
โอเคเมื่อกี้หางเครื่องเป็นไงคะเลิศนะ
โตนะ